คราวนี้หยกเห็นบางอย่างนะพี่ป้อม ถ้าสมมติว่าเอ่อ True Self ของเราอ่ะมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้เนาะ
อืม
แล้วเอ่อเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าข้างนอกที่เป็น personality อะค่ะมันถ้ามันขัดแย้งกับ character มันจะทำให้มีความย้อนแย้งแล้วความสับสนในตัวเองเกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดสมมติว่าไอตัว
ถูก
character หรือ True Self มันเปลี่ยนได้อะคราวนี้ประเด็นคือมันไม่ใช่การที่เราจะต้องรู้แวะว่าตัวตนที่แท้จริงของเราคืออะไร แต่ประเด็นคือรู้ไหมว่าแต่ละขณะตัวตนในแต่ละช่วงวัยของเราอะต้องการอะไรเป็นอะไร แล้วสามารถเชื่อมต่อในแต่ละแต่ละช่วงเวลาได้หรือเปล่าหยกว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ใช่
อื ม
กว่าแล้วแบบเชื่อมแล้วเรารู้ไหมว่าตอนนี้ฉันโกรธอ่ารู้ไหมว่าตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกต้องการอะไรและต้องถ่ายทอดออกมาหรือสร้างค่ะเอ่อเขาเรียกว่า
อืม
personality ให้สอง
บุคลิกภาพ อืม
เออ
ใช่ ๆ
ใช่ไหมคะพี่ป้อมอันเนี้ย
ใช่อันเนี้ยค่ะคือ
หยกกำลังมองว่า
คือการมีปัญญาแล้วแหละ
สำคัญมากกว่า
ปัญญาคือความสามารถที่จะใช้ต้นทุนหรือว่าคลังสมบัติภายในของเรา ซึ่งจริง ๆ ทุกคนเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
แต่ว่ามันมีความต่างกัน
ค่ะ
ก็คือแต่ละคนตอบรับต่อสถานการณ์ได้ไม่เหมือนกัน สมมุติว่า สองคนมีต้นทุนเดียวกันเลยนะ
อืมอืม
พี่ป้อมพูดถึงเจ็ด
ค่ะ
คุณสมบัติเมื่อกี้ทุกคนมีนะคะ แต่ว่าทุกคนใช้มันในระ
ค่ะ
ระดับที่แตกต่างกันเนาะ เมล็ดพันธุ์ได้ไปเท่ากัน แต่บางคนรดน้ำ
ค่ะ
บางคนไม่รดน้ำ บางคนดูแลเอาใจใส่ บางคนเพิกเฉยทิ้งมันให้มันเป็นเมล็ดอยู่ใต้ดิน มันก็ไม่ปรากฏเป็นสีสันแห่งชีวิตของเขา แต่คราวนี้จริงๆเงื่อนไขอันนึงที่สำคัญมากๆเลยก็คือการได้เลือกหยิบใช้สิ่งไหนที่เรามีให้เหมาะสมกับกาลเทศะ
อืม
อืม คราวนี้ถ้าเกิดว่าสมมุติใครสองคนเนาะเจอสถานการณ์เดียวกันเป็นความก้าวร้าวรุนแรงอะ เป็นความหยาบคายของพฤติกรรมของอีกคนหนึ่งอาจจะมาด่าอาจจะมาโวยวายอะไรใส่เราอะเนาะ
อืม ค่ะ
คนหนึ่งอาจเลือกที่จะใช้ความสงบ อีกคนหนึ่งอาจจะเลือกที่จะใช้ความรัก อีกคนหนึ่งอาจจะเลือกที่จะใช้ความเข้าอกเข้าใจหรือปัญญาที่จะมองเห็น แล้วพอเขาเลือกไอ้วัตถุดิบต่างกันเนาะ บุคลิกภาพอันปรากฏก็แตกต่างกันด้วย เช่นคนที่เลือกความสงบอาจจะอยู่ในสภาวะที่ละวาง ไม่ต่อล้อต่อเถียงด้วยกับคนที่หยาบคายคนนั้น observe อย่างเดียว
ค่ะ
โอเค เธอจากตะโกน
ค่ะ
เธอตะโกนไป ฉันไม่ตอบโต้ ฉันไม่ใช้ความรุนแรงกับเธอ อีกคนนึงอาจจะใช้ความรัก
ค่ะ
ฉันเห็นอกเห็นใจเขาจังเลย
อืม
เขาแบบเสียการควบคุมซะแล้ว ฉันไม่ถือโทษเขาหรอกนะ ถึงเราจะมีคุณสมบัติพื้นฐานในความเป็นมนุษย์เหมือนกันน่ะ แต่เราแต่ละคนก็มีสิทธิ์เนาะที่จะเลือกชีวิตของตัวเองให้เป็นแบบนั้นแบบนี้ บางคนเลือกเลือกที่จะเป็นภาพ
อืม
ภาพแห่งความรัก บางคนเลือกที่จะเป็นภาพแห่งความสงบ
อืม
เออ บางคนเลือกที่จะเป็นผู้ที่เลิศเลอในปัญญา
ค่ะ
ทำความเข้าใจในความกระจ่างแยกแยะและตัดสินใจอย่างถูกต้องแม่นยำ หรือบางคนเลือกผิด ไม่หยิบในคุณลักษณะแห่งความเป็นมนุษย์ที่งดงาม ใช้ความโกรธตอบโต้ ใช้ความหยาบคายก้าวร้าวตอบรับ
อืม
หรือใช้ความ หมางเมินสะบัดหน้าจากไปไม่ใยดี นั่นคือบุคลิกภาพที่ถูกสร้างขึ้น ไอ้ภาวะอันบิดเบี้ยวที่ใช้คำว่า negative ก็ได้นะคะ นั่นคือสภาวะที่คนเรา
ค่ะ
ไม่ได้ตระหนักถึงธรรมชาติที่แท้จริงของตนเอง มันเลยเกิดรูปแบบที่บิดเบี้ยวของพฤติกรรม
ว้าว
เพราะฉะนั้นไอ้คำว่า true self เนี่ยมันกำลังหมายถึงปรับแต่งหรือจูนเรากลับเข้าหาสภาวะที่งดงามดั้งเดิม แต่คำว่างดงามดั้งเดิมแม้จะต้นทุนเดียวกันเนี่ย
ว้าว
เราก็ดั้งเดิมอาจจะมีลักษณะเฉพาะตัวที่แตกต่างกัน
ค่ะ
เธองามเพราะความรัก เธองามเพราะความสงบ เธองามเพราะปัญญาเลิศเลอ เธองามเพราะอ่อนหวาน โอ้โห มันมีตั้งหลายอันที่จะเป็นแก่นกลางของชีวิตเป็น
อืม
core value เป็นคุณค่าหลักของแต่ละคน
อืม
แต่จริงๆทุกคนก็งอกงามบนผืนดินแห่งสัจจะเดียวกัน
อืม
คือคุณลักษณะดั้งเดิมของมนุษย์
อืม